เออ
ดูก็ไม่รู้อยู่ดีไอ้เหี้ย
ก็อยากรู้ก็ต้องดูไงก็ศึกษาไง
ทำเก่งอีก แหม ไอ้เหี้ยทรงดูทรงแบบแอคเลยน้องก็เออเหี้ยพี่เพื่อนพี่คนนี้มันเจ๋งเลยไอ้เหี้ยแม่งไม่รู้เลยไอ้เหี้ยสอบตั้งนาน ไอ้เหี้ยเหมือนคนอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกแต่เห็นภาษาอังกฤษแล้วขอดูหน่อยอ่ะ
น้องเต่า เออคนเราก็ต้องศึกษาไง ต้นไม้ตอนมันกำลังโตนะ
ฮะ
เนี่ยเจ้าของร้านยังหันไปถามคนอื่นเลย
ไม่กลัวถามเขาเรียกที่ปรึกษาแต่มึงไม่ใช่ที่ปรึกษาไอ้สัตว์มึงยังมาเสลอ
เป็นได้ที่ปรึกษา
ไอ้เหี้ย ขายเท่าไหร่อ่ะ
พันหนึ่งพี่
เออเขาลง
ขายไม่ได้อ่อนพันหนึ่งตอนนี้ขายไม่ได้
ได้ได้เท่าไหร่พี่
ในสนามขายอยู่ห้าหกร้อยเองเอาเก็บไว้ใช้ดีกว่าขาดทุนเยอะลูก
รอแป๊บนึงดิ
เชื่อพี่ เออไปเหอะไม่ต้องไปฟังเสียงนก
จองไม่กี่ลัง
ประมาณ
เสียงการเชื่อพี่
ประมาณกี่อาทิตย์พี่
ฮะ
กี่อาทิตย์เดี๋ยวผมมาใหม่
อีกกี่อาทิตย์ผมมาใหม่เอาแล้วแต่ก็มีเยอะ
อะไรนะ
ไม่มีองค์เดียวแต่ว่าอีกกี่อาทิตย์มันถึงจะขึ้น
โอ้ย
ปีเป็นอาทิตย์ครับ
โอเคพี่ผมครับ
เล่นครับ
ครับ
ปีครับหนูเอ้ย